ddworkplus สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเหตุผลที่ควรใช้พัดลมอุตสาหกรรมได้แก่ 1. การระบายอากาศได้ดีในพื้นที่ขนาดใหญ่ พัดลมอุตสาหกรรมมีแรงลมสูง สามารถหมุนเวียนอากาศในโรงงาน คลังสินค้าหรือโกดังที่มีพื้นที่กว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ลดความร้อนสะสม ช่วยลดอุณหภูมิจากเครื่องจักรทำให้สภาพแวดล้อมการทำงานดีขึ้น ไม่อับชื้น 3. เพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน การระบายควัน ฝุ่น กลิ่นสารเคมี หรือไอระเหย ช่วยลดความเสี่ยงต่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติงาน 4. ประหยัดพลังงานกว่าระบบปรับอากาศ ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าแอร์ เหมาะกับพื้นที่เปิดหรือกึ่งปิด 5. รองรับการทำงานหนัก ทนทาน ใช้งานต่อเนื่องได้เป็นระยะเวลานานๆ เหมาะกับสภาพแวดล้อมในโรงงานอุตสาหกรรม หากคุณกำลังมองหาพัดลมที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม และมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสเปค การคำนวณหาค่าปริมาณแรงลม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทันที ปรึกษาฟรี ddworkplus พร้อมช่วยคุณ